ปั๊บ มันมันเอาไปคนที่เอาสินค้าเราไปบริโภคและเกิดความเสียหายเกิดขึ้นต่อร่างกายก็ดีเนี่ยนะครับเขาก็เป็นผู้เสียหายเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องจากเราถึงแม้เราจะได้ไม่ได้มีเจตนาขายเรามีเจตนาบุญสุนทานก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามันมีความ ความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยความรับผิดมันเกิดขึ้นทันทีครับนักศึกษานะเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยความรับผิดนะครับอาจารย์จะขออนุญาตต่อไปนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่อง การคุ้มครองผู้บริโภค จริงๆแล้ว เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคที่เรียกเรียกชัดเจนตรงไปตรงมาคือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองซึ่งตอนนี้มีสี่ฉบับนะครับฉบับที่สอง สองห้าสี่หนึ่งฉบับที่สาม สองห้าหกฉบับที่สี่นะครับสองห้าหกศูนย์หกสองนี่อาจารย์อาจารย์ไม่ค่อย ประมาณหกสองครับประมาณหกสองฉบับที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นเรื่องที่ มีการคุ้มครองผู้บริโภคไว้อย่างไรนะครับ ในกฎหมายอาหารกฎหมายยากฎหมายเครื่องสำอางก็มีเช่นเดียวกันเรียกกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันหมดสิ่งที่จะ แม้จะเรียกชื่อเป็นอย่างอื่นก็ตาม ถ้าเข้าเงื่อนไของค์ประกอบสามอย่างคือหนึ่ง ในบทบัญญัติกฎหมายที่มีชื่อนั้นๆแม้จะไม่ได้เรียกได้เรียกชื่อคุ้มครองผู้บริโภคโดยตรงก็ตาม แต่ถ้ามีบทบัญญัติในเรื่องการควบคุมกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจ สองมีมาตรการบทบัญญัติในการควบคุมในการคุ้มครองผู้บริโภคสาม มีมาตรการในการที่ มีมาตรการที่ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับถ้าถ้าผู้ประกอบธุรกิจไม่กระทำมีโทษทางอาญาอันนี้เรียกว่าเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้หมดเลยเพราะฉะนั้นกฎหมายจัดสรรกฎหมายที่ดินกฎหมายอาคารชุดกฎหมายกรมการขนส่งทางบกกรมการทางอากาศกฎหมายที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมกฎหมายที่เกี่ยวกับ ปุ๋ยกฎหมายที่เกี่ยวกับอาหารยาเครื่องมือเครื่องแพทย์วัตถุอันตรายช่างด่วนและกฎหมายอื่นอะไรก็แล้วแต่ ที่มีเงื่อนไขสามตัวนี้จัดเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคทั้งสิ้นซึ่งกระสอบก็คือว่าในประเทศไทยในขณะนี้มีกฎหมายคุ้มครองประมาณร้อยกว่าฉบับ มากเหลือเกิน แต่วันนี้เราจะมาสโคปเฉพาะที่เป็นกฎหมายกลางและพยายามเกาะเกี่ยวกับกฎหมายที่ใช้บ่อยๆกฎหมายที่มันเชื่อมโยงกัน นะครับ กฎหมาย ซี พี Law มันเชื่อมโยงยังไงกับกฎหมาย พี เอ็น Law พี เอส Law เชื่อมโยงยังไงกับกฎหมาย ซี ที พี Law เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับในระหว่างทางถ้ามันมีจังหวะที่จะเกาะเกี่ยวได้อาจารย์ก็จะเกาะเกี่ยวเลยเพื่อเห็นภาพแนวทางในทางปฏิบัติที่ชัดเจน นะครับนำไปใช้งานได้นี่คือจุดเป้าหมายที่อาจารย์ต้องการตอนนี้มาดูตรงนี้ครับว่า ทำไมกฎหมายในประเทศไทยเราจึงมีเยอะแยะไปหมด ก็ ก็ต้องยอมรับครับในประเทศบางประเทศก็มีแบบเราเนี่ยครับมันไม่สามารถจะเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคแบบ one stop service ถามว่ามีความพยายามไหมที่จะมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเป็นกฎหมายฉบับเดียวเลยมันทำไม่ได้ครับเพราะมันดีไซน์ไปแบบนั้นนะไม่อยู่กระจัดกระจายไปหลายกระทรวงหลายกระทรวงเยอะแยะไปหมดนะครับ มีกฎหมายโดยเฉพาะของตนเองเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่ one stop service แต่การทำงานกฎหมายคุ้มครองในประเทศไทยนั้นไม่มีความซ้ำซ้อนกันนะครับเรียนสาว่าเรื่องของใครก็เรื่องของคนนั้น ถึงแม้ว่าเรื่องของคนนั้นมาร้องเรียนที่สคบสคบก็จะส่งไปให้คนที่เป็นเจ้าของเรื่องเขาดำเนินการยกตัวอย่างเช่น มีการร้องเรียนเกี่ยวกับว่า ร้านขายยาร้านนี้ขายยาหมดอายุนะครับขายยาที่เอาเปรียบผู้บริโภคร้านอาหารร้านนี้ขายขายอาหารที่ไม่มีคุณภาพ อะไรจิปาถะร้องเรียนมาที่สคบจริงๆจะต้องไปร้องเรียนที่อย.ถ้าต่างจังหวัดก็ต้องไปร้องเรียนที่สาธารณสุขจังหวัดแต่มาร้องเรียนที่สำนักงานจังหวัดอะไรจิปาถะอย่างนี้ไม่เป็นไรครับสาครับเรามีเรามีเรามีข้อตกลงกันระหว่างหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับของพวกว่าถ้าเป็นเรื่องของใครเราจะส่งต่อ นะครับถ้าเป็นเรื่องของตัวเองก็ทำไปนะครับอันนี้ก็เรียนว่ายกตัวอย่างนะครับว่าอ่ะเรื่องร้องเรียนนะร้านขายอาหารไม่ได้คุณภาพร้านนี้ขายยาไม่ได้คุณภาพมาที่สคบสคบก็ดำเนินการแจ้งส่งชุดต่อเลยไปที่อย.ถ้าเป็นส่วนกลางนะครับถ้าไปส่วนภูมิภาคก็ส่งไปที่สาธารณสุขจังหวัดนั้นๆนะครับทางนั้นเขาก็ดำเนินการตามกฎหมายของเขาไปนะตามกฎหมายเขายังไงเขาก็ต้องไปตรวจโรงงานถูกไหมครับเพราะว่าเขาดูโรงงานอยู่นะครับว่าโรงงานคุณนั้นเนี่ยได้หลักเกณฑ์ไปแล้วในเรื่องของ จี เอ็ม พี ผู้ เข้าไปแล้วแต่ว่าเกิด ขึ้นในพื้นที่ใดแต่ในส่วนกรณีที่ถ้าผู้บริโภคบอกว่าเนี่ยกินเข้าไปแล้วได้รับความเสียหายต่อร่างกายเพราะยาไม่มีคุณภาพนะครับฉลากที่เป็นเท็จอะไรต่างจิปาถะอย่างนี้เนี่ยร้องมาด้วยในเคสเดียวกันในครั้งเดียวกันแต่มันแยกฟังก์ชันออกไปฟังก์ชันที่เกี่ยวของอย.ก็ส่งอย.ไปฟังก์ชัน ที่สคบในเรื่องการไกล่เกลี่ยในเรื่องการดำเนินคดีแทนทางอย.เขาก็จะโดยหลักแล้วเขาจะไม่ทำนะครับอันนี้เรียนตรงไปตรงมานะครับเขาก็จะให้ทางสคบเป็นบทบาทเพราะว่าสคบนั้นมีกฎหมายคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจากที่ศาลเขียนไว้ชัดเจนว่าคณะกรรมการคุ้มครองนั้นมีอำนาจในการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับมีมีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีในชั้นศาล อย่างนี้เป็นต้นเขาก็เลยส่งมานี่ก็คือแบ่งงานกันเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าจะไม่ซ้ำซ้อนกันแต่ถามว่าถ้าเขียนเป็นโฟลชาร์ตเป็นผังงานนะเขียนเขียนเป็นภาพเนี่ยนะครับภาพร่มใหญ่ก็คือสคบครับในบรรดาร่มใหญ่ก็จะมีร่มเล็กเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระจายกระจายไปเรียกชื่อกันหลากหลายไปกฎหมายกฎหมายกฎหมายจัดมากฎหมายที่ดินกฎหมายจัดสรรกฎหมายห้องชุดในอาคารชุด อะไรจิปาถะนั่นคือร่มเล็ก ในกรณีการคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งในกฎหมายคุ้มครองเขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าเรื่องใดมีกฎหมายใดว่าไว้โดยเฉพาะให้ใช้กฎหมายนั้น จะใช้กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเท่าที่ไม่ขัดหรือซ้ำกันเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องกฎหมายยายาเขามีแล้วก็เอาให้ยาเขาไปทำอาหารมีแล้วก็อาหารก็ทำไปกฎหมายในเรื่องที่ดินจัดสรรเขามีมาตรฐานสัญญาซื้อขายที่จัดสรรไปเขาก็ทำไปอะไรกี่ปาฐะแต่ถ้าในกรณีถ้าเป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่สัมผัสอาหารนะครับเช่นหัวนมยางที่ให้เด็กกรณีที่มีเข็ดเขี้ยวฟันเนี่ยนะครับอ้าวเอาหัวนมจุกยางเอาไปเคี้ยวเคี้ยวเล่นซะอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้อย.เขา เขาบอกว่ามันไม่สัมผัสอาหารเขาก็เลยส่งต่อมาให้สคบสคบก็ทำให้ครับมีการประกาศเป็นประกาศคณะกรรมการฉลากกำหนดให้ถุงยางนะครับที่ใช้กับ เป็นเรื่องของเคี้ยวอะไรของเด็กเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลากนะครับนี่ก็หมายความว่าในการที่จะต้องมีการระบุข้อมูลในเรื่องการรักษาความสะอาดจะต้องทำยังไงกีปาฐะก็จะต้องมีการระบุข้อความข้อมูลสินค้าเป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการฉลากซึ่งอันนี้ก็จะไม่ไปเข้าทางอย.แต่อย่างไรก็ตามหัวนมยางประเภทนั้นใครที่มีการผลิตนั้นถึงแม้จะไม่สัมผัสอาหารจะไม่ใช่เป็นเรื่องของอย.ก็ตามแต่ ปริมาณยางไนโตรซามีนที่ใช้ในการผลิต ยางหัวนมยางประเภทนั้นจะต้องเป็นไป ตามมาตรฐานเหมือนกับยาง เหมือนกับในขวดนมนะด้วยนะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องแยกกันให้ชัดเจนนี่ก็พยายามที่จะโยงว่ามันมีความเชื่อมโยงกันพอสมควร ในเรื่องที่จะต้องทำแต่อย่างไรก็ตาม นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับกันไปเพราะฉะนั้นนักศึกษาทราบแล้วนะครับว่าผู้บริโภคคือใครบ้างผู้ประกอบธุรกิจคือใครบ้างกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศไทยเป็นยังไงหน่วยงานคุ้มครองประเทศเป็นยังไงนะครับกฎหมาย ซี พี Law กฎหมายเอ่อ เอ Law กฎหมาย พี เอส Law กฎหมาย ซี พี Law นั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับต่อไปอาจารย์ก็จะพูดลึกเข้าไปนิดหนึ่ง ว่า ในกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนั้นมีเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค ในเรื่องอะไร นะครับมีการควบคุมขับดูแลผู้ ประกอบเรื่องความปลอดภัย สาม เรื่องฉลากสี่เรื่องสัญญาห้าเรื่อง อื่นๆ คือเรื่องของการดำเนินคดีผู้บริโภคและเรื่องการที่สั่งห้าม จำหน่ายสินค้าที่อาจจะเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภคห้าม สั่งห้ามบริการที่อาจจะเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค อันนี้ เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับขออนุญาตเป็นอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะเรื่องโฆษณา เรื่องฉลากก็ดีสองตัวนี้ มันไม่ได้จบที่กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะนักศึกษา มันยังไปโผล่ที่กฎหมายฉลากอาหารฉลากยาฉลากเครื่องสำอาง ฉลากเครื่องมือแพทย์ ฉลากผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานบังคับที่เราเรียกว่ามอก อยู่ด้วยนะนักศึกษา มันกระจัดกระจายกันไปหมด ติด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 ประชุมฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายโทรไปครับ ครับครับครับคุณครับ ขออนุญาตครับ ในเรื่องของ ฉลากก็ดีในเรื่องของโฆษณาก็ดีเนี่ยมันโผล่ไปได้หมดเลยแต่อย่างไรก็ตามนักศึกษาครับหลักการก็เหมือนกัน คือถ้าเป็นฉลากอาหารฉลากโฆษณาฉลากเครื่องสำอางฉลากเครื่องมือแพทย์ฉลากวัตถุอันตรายที่ใช้ในครัวเรือนตามกฎหมายพรบวัตถุอันตรายเนี่ยนักศึกษาครับนักศึกษาต้องทำความเข้าใจนะครับในกฎหมายเนี่ยมันมีสารเคมีใช้ในอุตสาหกรรมก็เป็นของส่วนอุตสาหกรรมสารเคมีที่ใช้ในกระทรวง